Ajumma.
อาจุมม่าสวัสดีค่ะน้ำหนึ่งเองค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เรามาอยู่กันที่ TopsCLUB บอกเลยนะคะ นี่เป็นท็อปยิ่งกว่าท็อปเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่ใหญ่ที่สุดเขาได้นำของนะคะ มาจากทั่วโลกเลยทุกคนแล้วมาขายอยู่ที่นี่นะคะคนโคตรใหญ่
มันปวดฉี่มากเลย นี่เลยแล้วกัน
มันใหญ่มากจริงนะทุกคน เอาทัดทำสบายเลย แต่วันนี้เราจะมาตามล่าของใหญ่ของยักษ์หรือของถูก
ของแพง
โอเคเรามาดูกันนะคะทุกคนว่าของยักษ์ที่สุดในแต่ละหมวดหมู่ของที่เนี่ยมีอะไรบ้างแล้วมันยักษ์ขนาดไหนทุกคนไปกันเลย
ฉี่ไม่ไหวแล้ว ต้องแบกตอร์ปิโดยักษ์ไม่ฉี่ก่อน มาเขาขายโต๊ะคอมเลยนะ
เฮ้ยต้องแบบนี้น่ารักอ่ะ
จะมีโต๊ะโอ้โห
โอ้โหแสนห้านะทุกคน
โต๊ะราคา
โอ้ยมียักษ์ ยักษ์น่ารักมาก ตุ๊กตาโคตรใหญ่ทุกคนมีหลายไซส์มากเลยนะคะแต่ตัวเนี้ยคือใหญ่มาก
ลุ้นนะ
โอ้ยโคตรหนัก นอกจากหมียักษ์นะคะ ยังมีนี่ขนมถุงยักษ์ทุกคนปกติอะเวลาเราไปท็อปอะ
โอ้ โคตรถูกเลยเนี่ย
มันจะไม่ใช่ไซส์นี้เว้ยแต่อันเนี้ยคือไซส์นี้เลยทุกคนใหญ่มาก
ปกติซองเล็กๆอ่ะขายประมาณสองร้อยมั้งอันนี้
เท่าไหร่อ่ะ
สองจุดห้ากิโลกรัมสองพันสอง
ขนมถุงละสองพันสองท็อปนี่คือทุกอย่างจริงๆตอนนี้
แต่พวกโทรศัพท์เกมขายที่ท็อปนะครับตอนนี้ดูดิไม่เหมือนห้างเลยตอนนี้มันดูเหมือนกับเป็นโกดังใหญ่ๆมากกว่าที่มีของเยอะ
ใช่ เหมือนอีเกียแต่เป็นซูเปอร์มาร์เก็ต
ๆหนึ่งเต็นท์ยักษ์ ไปดู
นี่ของยักษ์จริงๆนะทุกคนนี่ขนาดรถเข็นยังยักษ์อ่ะใครรถเข็นเลย
เออ รถใหญ่มากนะ
รถเข็นโคตรใหญ่
ขายแบบของที่แบบไม่มีขายตาม
คนเป็นใหญ่มาก คนถุงละกี่คนน่ะ ราคามันสุดๆอ่ะผมมีแต่ของโหดๆเมื่อกี้เจอโต๊ะโต๊ะสองแสนอันนี้เต็นหนึ่งหมื่นนะทุกคน
ใช่ เนี่ยของเต็นท์
ตะกร้าตะกร้ายัง
เฮ้ยมีชุดหมาแมวเต็มเลย
ใช่
เฮ้ยโอ้ของนำเข้าเลยนะเนี่ย
เฮ้ยเพราะว่าชุดแบบนี้ทุกคนที่ไทยหายากมากแทบไม่มีเลยต้องนำเข้าอย่างเดียวนะคะต้องไปต่างประเทศเท่านั้นถึงจะซื้ออย่างเงี้ย
ใช่หาไม่ได้เลยนะ เอาไงครับ
กี่ออเด
อะไรกลับไปเขาล่ะ
ยังไงพี่ล่ะคะ
เฮ้ย ก็ถือว่าโอเคอยู่ร้อยเก้าเก้าปกติไปซื้อต่างประเทศคือสี่ร้อยสามร้อยอันนี้คือราคาดีนะเนี่ยคน
เอาหน่อยนะ
แกซื้อของแมวเยอะแล้วไปก่อนไปก่อนไม่รู้เก็บเก็บ เออลง เอาไปเอาไปไปลองเล่นทะเลกันไหมว่ามันจะอยู่รอดปะ
เออว่ะ
เอามาสักอันก็ได้
เอาไหม
เอาเท่าไหร่ถามราคาก่อน
ไม่แพงหกพันเอง
หกพันหก
เฮ้ยถูกนะ นี่
หกพันหกเลยอ่ะ เสียตังค์อีกแล้ว
ต้องเลยร้อนจะเอาเองอ่ะ
มันหนักมากเลยเหรอ
มันสามสิบโล
โอ้โหเท่าคนนึงอ่ะ อ๋อ ต้องต้องลากไปเข็นไป นี่ของใคร
เอออยู่ ขอบคุณครับขอบคุณครับไป
แหมเป็นไป
เมียไม่ได้จริงด้วยวะ
เนาะไม่ได้อ่ะเราไปเรียนลอนดอนอ่ะทุกคน
เอาหนึ่งเอาใหม่พี่
โอ้ยแกชอบชอบยี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อที่แบบว่าอยู่ที่ลอนดอนเต็มเลย
เฮ้ยเวสโรสดิ
West West Rose
เวสเวสโรส
West Rose
คือยี่ห้อเนี้ยคือมันถือว่าเป็นยี่ห้อถูกของที่ลอนดอนแต่ว่ามาที่ไทยแล้ว
ประหยัดถ้าประหยัดต้องซื้อเนี้ย
แต่มาไทยแล้ว
แพงมากเท่าไหร่
สอง สองร้อย
สองร้อยยี่สิบสอง
สองร้อยกว่า
เพราะว่าน่าจะเป็นค่านำเข้าเลยนะคะแต่ว่ารสชาติมันจะมีแบบที่ที่ไทยไม่มีอ่ะทุกคนอย่างเช่น maple nut chip อะไรเงี้ย
มันอร่อยอร่อยจริง ใช่
berry chip
ใช่ใช่
อืม น่ากินมาก ทุกคนเยลลี่หมีใหญ่มากถุงบนโลกเลยทุกคนไม่เคยเห็นเยลลี่หมีถุงใหญ่ขนาดนี้นะคะร้านของโปรดแกแน่
เฮ้ยเอามาดิเอามาดิเอา เอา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 
แปดเก้าเก้า ถุงยังใหญ่ เสร็จทัด
แล้วตอนอยู่ลอนดอนอ่ะลองซื้อมากินเว้ยมันโคตรห่วยเลย มันเป็น ginger beer นะมันแบบเป็นน้ำขิงแบบโซดาซ่าๆใครๆชอบขิงอ่ะผมว่าใช้ได้นะเออมันน่าจะได้สุขภาพขึ้นหน่อย
เขาไปเจอซอสอะไรมาไม่รู้ทุกคนไม่เขียนว่า hot honey ปกติเราจะกินแต่ honey ใช่ปะอันนี้เป็น
อ่า
hot honey คือยังไงอ่ะกินแล้วมันแบบ
อันนี้แบบเผ็ด กินแล้วร้อนแรงขึ้น
โอ้
ไปโดนตัวไหนมาเนี่ยแก เพราะแกมันแปลกๆแล้วนะ
ลองไหม
เออว่ะ
กินแล้วจะร้อนทุกคนมันจะเผ็ด hot ทำเพื่อแบบ ไม่ออกอ่ะ
แปลกๆว่ะ
วิน้ำน่ารักว่ะ
อันนี้เหมือนเหมือนนมอันนี้เหมือนอะไรไม่รู้
อุ้ย อ้าวเนี่ยแกใส่หัวหัวแกมีแต่เรื่องอย่างนี้ไง
เอามันเหมือนนะ
ใช่ป่ะหัวมันมีแต่เรื่องนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
เอาไปลองก็ได้
มีแต่เรื่องสิบแปดหัวก็ยอมรับ โอ้ยถุงนั้นน่ากินอ่ะ
ไม่ใหญ่ว่ะ
เท่าไหร่
ชานี้กูกินไม่หมดอ่ะ
ยักษ์มากเท่าไหร่
ซื้อไปกินจนหมดอายุอ่ะ
เฮ้ยร้อยเก้าเก้าร้อยเก้าเก้าเอง
ยังกินไม่หมด ใช่เหรอ
ใช่ ประเทศเกาหลีของเกาหลีนะทุกคนร้อยเก้าเก้า ใหญ่มาก
เอามา
เก็บก่อน pretzel คืออะไร
เบียร์
หรอมันใหญ่มากเลยไม่รู้อร่อยไหมอ่ะเนี่ยแหละคือข้อหนึ่งของความใหญ่ทุกคนเราจะไม่รู้ว่ามันอร่อยไหมถ้าเราไม่เคยกินมาก่อน
เอามาลองไหม
แล้วเราก็เลยไม่กล้าซื้อค่ะ
ฉันกล้า
ไม่นะไม่ใช่ของตกแต่งอร่อยไหมเนี่ย
ไปสบายเลยนะมึง เดินสบายอยู่คนเดียวกูเหมือนลากเกวียนมาด้วย
น้ำที่อยู่ในโต๊ะเขาแพ็คมาเป็นอย่างเงี้ยไม่มีแต่นมแปลกๆอ่ะน่ากินมากเป็นของออสเตรเลียนะคะคือเขามีทุกประเทศจริงๆอ่ะทุกคนอันนี้เป็นนม low fat
จะให้ดู มันโกดังกับเพนถึงข้างในเลยอ่ะ
จริงอันนี้น่ากินอ่ะเป็นวิปครีมหรอเป็น soft cream หรอ
อ่า
ลองไหม
เอาไปเลย
ฮะ โอ้ยน่ากินอ่ะ แต่พัดไม่ชอบกินลูกเกดนะคะเลยอดเลย
ไม่ต้องพูด
ทำไมหรอ
กูจะกินมึงไม่ให้ซื้อหรอก
ให้ซื้อนี่ซื้อเยอะแล้วเนี่ยเรามาถึงโซนของสดทุกคนก็คือของสดเยอะมากอ่ะของกินเลยค่ะ เฮ้ยมีชีสแบบว่านำเข้าจากต่างประเทศนะคะเป็นชีสนมแพะนะทุกคนน่ากินมากเลยนุ่มๆท่านลองชีสนมแพะไหม ท่านไหวไหมอ่ะ
นี่
เป็นตับบดนะทุกคน
ตับหรือสแปมวะ
เอาเหรอสแปมเหรอไม่ตับ
ตับหมูเอาดิ
เอาเหรอกินขนมปังอะไรอย่างเงี้ยทุกคนต่างประเทศเขาชอบกินกันมากเลยนะคะโคตรเยอะเลย
ตับบด ไม่ใหญ่
โอ้โหโคตรเยอะทุกคนอุ้ยแล้วให้มาแบบ
โอ้ยหอยใหญ่กว่าแกอีก เฮ้ยหอยใหญ่กว่าที่แกเคยไปกินอีก
ฮะนี่เอ่อ lobster อะ
lobster tail
โคตรน่ากินเอาไหม อ๋อแต่เขาทำไม่ทำหรอใช่ คนมีแต่อะไรแบบว่า ดูน่ากินมากหอยเชลล์คือน่ากินมากดูเนื้อแน่นแล้วก็ใหญ่มากเลยนะคะ โอ้โหทุกคนขนาดโลอ่ะก็ยังเป็นโลยักษ์อ่ะทุกคนดูดิก็คือแบบว่าเรากินกี่วันหมดอ่ะต้องกินกี่คนที่นี่นะคะส่วนใหญ่ขายเป็นของแบบเยอะๆใหญ่ๆนั่นเลยแล้วที่หายไปไหนไม่รู้ ไม่สงสารนะหรือเขาเป็นคนเขียนมาก็ได้
โอ้โหเบเกอรี่ข้างบนอะไรเป็นเครื่องทำเลยเหรอ
เขามีแบบโกดังทำขนมปังที่นี่เลยเหรอ
เออเจ๋งอ่ะ
ยอดทุกคนสดมากขนมตรงนี้คือได้ออกมาจากสดๆจากที่เขาอบตรงนี้เลยนะคะ
ใช่ โอ้ดูรวยอ่ะ
เฮ้ยที่นี่ดูรวยจริง
ได้ยักษ์ว่ะ
ว้าว
ชีสล้นเลยอ่ะ
แค่ไปอบก็คือกินได้แล้วอ่ะ
ใช่ถ้าเกิดบ้านใครมีตู้โอเว่นนะฮะตู้อบก็ใส่
เท่าไหร่ห้าร้อยห้าสิบเก้าปกติเราซื้อพิซซ่าขายแล้วเท่าไหร่
ห้าร้อย สี่ห้าร้อยนี่แหละ
อ๋อก็ประมาณเท่าๆกันนะคะแต่อันนี้คือได้กินแบบสดๆเลยนะทุกคน
เฮ้ย
ฏิเสธอะไรบ้างไหมอะถามจริง
อ่าพีชเลย
แกเคยบอกไหมว่าแบบเอ้ยไม่เอาอะไรเงี้ย
เอา
แม่เลยอ่ะ
โทษนะครับครับผมแบบนี้ครับออนล่าออนล่า
เวลาเกิดแบบนี้ครับเพราะเพราะมันใช้ล้อเนี้ยเป็นเลี้ยวซ้ายขวาครับ
อ่า
อ๋อ
เลี้ยว
ล่าสิมาตลอด
โอ้ยเค้กมันเลอะเลย
โอ้โหก็คือแบบว่ามาซื้อเค้กที่นี่ก็คือกินได้หลายคนมากทุกคนใหญ่จริงนี่เนี่ยพี่แม่ทุกคนเป็นทีรามิสุป่ะ น่ากินมากเลยอ่ะอุ้ยพายแบบเมืองนอกเลยอ่ะอุ้ยเอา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 อยากลองมานานแล้วพายฟักทอง
ไข่ฟักทองไข่ฟักทอง
เฮ้ยปฏิเสธอะไรบ้างไหมอ่ะถามจริง
อันนี้คือไข่มะพร้าวอ่ะ
เพราะแกกินพิซซ่าอยู่แล้วนะ ถ้าแกเอา อันนี้แกก็เอาอันนี้ไปเก็บ คุ้มนะปกติขนมนำเข้าอ่ะถุงนึงก็ร้อยกว่าบาทแล้วอ่ะใช่ปะ
ก็คุ้มนะ ก็คุ้มก็คุ้มนะ
เอามาซื้อเยอะไปแล้ว
เอาก็คุ้มนะ
ก็คุ้มแต่ว่าไม่ชอบกินหรออันนั้นอ่ะ
เออเป็นเนยถั่วรสเนื้อเนยถั่ว ไอ้เข็มไหม ไอ้ส่วนใหญ่เป็นขนมแนว pretzel นะคนต่างประเทศเขาชอบกินสไตล์อย่างเงี้ยเฮ้ยไปทอดหมดเลยเนี่ย
อยากได้ dark choc อะพี่ dark choc เจ็ดสิบบวกเท่านั้นเพราะว่ากินน้อยกว่านี้มันจะอ้วนทุกคนต้องเจ็ดสิบ up
กลับไปทางเดิมไป อ่าเนี่ยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะทุกคนนะคือตอนเราเลือกกินช็อกโกแลตมันมีหลายเปอร์เซ็นต์บอกนะนี่คือ dark choc เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์แบบว่าใช้ dark choc ทั้งหมดเจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ส่วนที่เหลือประมาณยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์อาจจะเป็นแบบพวกน้ำตาลอะไรเงี้ยผสมมา
safe สุดสำหรับคนลดหุ่นก็ต้องเจ็ดสิบบวก
คือ ช็อกโกแลตทั่วไปตามเซเว่นที่เราซื้อกินไปทั่วใช่ไหมใช่ไหมคือถ้าไม่มีเปอร์เซ็นต์บอกคือนั้นคืออ้วนมากนะคือคุณจะได้น้ำตาลเยอะมากแล้วแบบ
อร่อย
มันส่งผลในอนาคตร่างกายจะไม่ค่อยดี
ใช่
สุขภาพจะไม่ดีนะทุกคนเพราะฉะนั้นตอนเลือกซื้อช็อกโกแลตอะต้องเลือกดีๆว่าควรจะเอากี่เปอร์เซ็นต์
อืมซึ่งเขาเคยกินเก้าเก้ากินไม่ได้ทุกคนขมมากไม่ไหวแต่แต่ทัชชี่กินไหวอะแปลกมาก
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ได้ครับผมมามามา
อันนี้
อ้าวเวรกรรมอีกเนาะ เอาอยู่นี่ยังไม่ถ่ายเลย ครับผมครับ เอามาเอาเดียวเดียวมา
เอากล้องหน้าด้วยสองคนเลย
ครับผมครับ
มีสาวจะถ่ายรูปคู่
ทำไมครับ ก็เป็นเรื่องปกติอะครับแต่ว่าช่วงนี้แบบ มีคนทักว่าเป็นแจ็คสันแบ่งอะผมลงวะ
อ๋อทำอะไรมา
เอออย่า ผมจะบอกเคล็ดลับที่หลังนะคนเพราะว่าตอนนี้ผมกำลังทดสอบสิ่งบางสิ่งสำหรับผมอยู่และที่เห็นอย่างเงี้ยคือทดสอบมาหลายเดือนมากละจนเจอละตอนนี้เจอละเหลืออยู่ขั้นตอนการกินผลิต
มันผอมลงมากเลยทุกคน ซึ่งมีแต่คนทักนะคะ
เรื่องก่อนไม่คิดว่าการผอมแล้วแบบมันจะมีประโยชน์อะไรนะคิดว่าแค่แค่ผอมแต่จริงๆแล้วตอนเราผอมทุกคนพวกหน้าเราจะเรียวขึ้นนะมันแบบจะดูแบบดูสวยดูหล่อขึ้นทุกคนคนที่ผอมลงอ่ะ
ปกติอะเวลาเราไปแบบพวกห้างอะมันไม่มีทางขายเป็นแพ็คขนาดเนี้ย
อ๋อเออ อืม
อันนี้คือแบบ สุดยอด
ร้อยเก้าเก้า
เฮ้ยคุ้มมากทุกคน
มาเลยครบอ่ะ
ไม่มันคุ้มแต่ว่าเขาบอกเรากินได้แค่ช็อกโกแลตเจ็ดสิบบวก แล้วเราก็เดินทางมาถึง shelf สุดท้ายแล้วทุกคน สี่ร้อยสามสิบเอ็ด นะคะโหเยอะมาก
อ๋อแบบเป็นเชฟเป็นเลขนี่หว่าเลขนึงก็คือแบบของประเภทหนึ่งของประเภทหนึ่งทั้งหมดที่เป็นแอลกอฮอล์อ่ะคือสี่ร้อยสามเอ็ด
ใช่อ่ะ ใหญ่มาก
เพราะอันนี้เลยนะคือล็อกเดียวคือสี่สามหนึ่ง
ใช่ แล้วตรงนั้นก็คือแต่ละล็อกแต่ละล็อกก็ตามนั้นเลยค่ะทุกคน
นี่มันคือสวรรค์
สวรรค์ของทัชชี่เลยทุกคน
คือทุกคนอาจจะคิดว่าผมแบบดูเป็นพวกติด
ติดอะไรคะติดอะไร
ติดสุราแล้วจริงๆไม่ใช่
เฮ้ยจริงๆพัดดูไม่ติดสุรานะใครบอกคะติดสุรา
ผมแทบไม่ได้กินเลยเออผมไม่ได้กิน
พัดดูเป็นคนติด
โคเคน
ไม่ใช่นะ
อ๋อ
ใครก็รู้อะติดเขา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 
ดีนะไม่พูดว่าติด
คิดเหมือนกันใช่ไหม
สะสมไว้มันเป็นเหมือนศิลปะชนิดหนึ่งที่ต่างประเทศเขาสะสมไวน์กัน
ตอนแรกที่ทัดแบบว่าบอกน้ำหนึ่งกินให้เป็นบ้างอะไรเงี้ยเขาไปศึกษามาค่ะว่าไหนอ่ะดีต่อสุขภาพที่สุดนะคะรู้สึกว่าไวน์แดงมันมีส่วนผสมบางอย่างที่ทำให้หน้าเด็กด้วยทุกคน
อ่าพวกระบบไหลเวียนเลือดจะดีขึ้นนะฝรั่งไหนเนี่ยส่วนใหญ่สังเกตดีๆฝรั่งมาฝรั่งจะมองทุกคน
ใช่ทุกคนคือฝรั่งแบบว่าชอบไวน์กันมากเลยนะคะส่วนเราชอบขนมทุกคน
ฝรั่งชอบ
เห็นหน้า
เป็นคาเฟ่นะทุกคน
คล้ายๆ food court เลยเนาะแต่ว่าเขียนว่าคาเฟ่อ๋อ
เออ กินตรงนี้ได้เลย
มันเป็นแนวที่เขาเขียนว่าคาเฟ่เพราะเป็นแนวเบเกอรี่กาแฟนมอะไรพวกนี้เว้ยทุกคนเขาทำสดข้างหลังเลยนะคะ ทุกคนเห็นปะมีตู้เย็นมีเครื่อง แล้วก็ข้างหน้านี่ก็คือขายเลยคาเฟ่สไตล์ TopsClub เขามีถุงเหมือนอีเกียเลยอะใช่ปะ
หมดละ ใช่
ถุงอันนี้ถ้าพังมาซ่อมได้ไหมคะมาเปลี่ยนได้ไหมคะ ไม่ได้ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
ใบละยี่สิบเก้าบาทค่ะ
ยี่สิบเก้าบาทอ๋อ
อ๋อ มาซ่อม
แต่ว่าหนึ่งใบเนี่ยยี่สิบเก้าบาท
ไม่ใช่ค่ะ ไว้ละทุกคนค่าเสียหายในวันนี้เราเสียไปนะคะคือหมื่นสามนะทุกคน ก็สมกับที่มันยักษ์นะคะทุกคน
คือที่มันแพงเพราะว่าส่วนใหญ่ของที่เขาขายคนเขาเน้นขายเป็นแพ็คนะของเข้าของใหญ่แล้วก็เป็นของนำเข้าจะไม่ได้หาตามยี่ห้อทั่วไปได้นะ
ใช่มันจะใหญ่นะทุกคนแต่ราคามันก็จะถูกกว่าซื้อเล็กๆเยอะๆอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ก็ถือว่าคุ้มนะจริงๆแล้วถือว่าคุ้มแต่กินกันให้หมดแล้วกันแค่นั้นแหละ
เมื่อกี้นะคะก็ถามพี่พนักงานนะคะเนี่ยของยังมาแบบไม่เต็มฟอร์มเลยนะคะคือยังมาอีกเยอะมาก
อ่าใช่ อันนี้ยังเพิ่งเปิดเขายังทดสอบระบบอยู่
เป็นยังไงบ้างคะทุกคนกับ TopsClub นะคะ ที่มีแต่อะไรยักษ์ๆนะคะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อาจุมม่าด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบาย ถ้ามีใครถามมาว่า มันไม่ได้ล่างยากขนาดนั้นทุกคนทำ acting ถึงคิว
กำลัง spoil อยู่
ใครก็รู้อ่ะ ปิดเขา อุ้ยใครแบบเมืองนอกเลยอ่ะไม่เอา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 อยากลองมานานแล้วพายฟักทอง